สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยหัวข้อที่สำคัญอีกหัวข้อหนึ่งนะครับสำหรับในการทำธุรกิจของเรา นั่นคือหัวข้อ Why I join สำคัญขนาดไหน การที่ใครสักคนหนึ่งจะตัดสินใจเข้ามาศึกษาธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง ผมว่าเขาจะต้องมีข้อมูลนะครับที่ทำให้เขาสนใจธุรกิจนั้น ในธุรกิจเครือข่ายก็เช่นเดียวกัน การที่เขาจะตัดสินใจเข้ามาศึกษาธุรกิจกับเรา เขาจำเป็นจะต้องได้รับรู้ข้อมูลว่าธุรกิจนั้นเนี่ยน่าสนใจสำหรับเขาอย่างไร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะผ่านกระบวนการที่เรากำลังพูดถึงนี่คือกระบวนการ Why I join ของเราดังนั้นสำคัญสุดๆครับ เราไปดูกันว่า Why I join เขาทำกันอย่างไร การ Why I join ใช้ได้กับขั้นตอนไหนของการทำธุรกิจ จริงๆการ Why I join นะครับใช้ได้กับทุกๆขั้นตอนของการทำธุรกิจเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเลยก็คือขั้นตอนการเปิดใจผู้มุ่งหวัง วันนี้เราไปเล่าเรื่องของเราให้ฟังนะครับ เล่าเรื่องความประทับใจในธุรกิจนี้ให้ฟัง เล่าเรื่องผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราในธุรกิจนี้ให้เพื่อนฟัง มันเป็นการทำให้เพื่อนๆเราเปิดใจเข้ามา มันเป็นด่านแรก ลำดับที่สองนะครับ คือเราจะใช้ในการเทรนการทำงาน เพราะการ Why I join ที่ดี สามารถทำให้เขาไปขยายงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่สาม ระหว่างการทำงานนะครับ แน่นอนจำเป็นจะต้องมีแรงบันดาลใจ การ Why I join ก็จะมีการสร้างกำลังใจให้กับทุกคนในทีมงานของเรา แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือเป็นการสร้างพันธสัญญากับตัวเรากับองค์กรของเรา การ Why I join เนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกๆขั้นตอนของการทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยทีเดียว ลำดับของการ Why I join นะครับ ผมแบ่งลำดับทั้งหมดออกเป็น หก ลำดับ ลำดับแรกเลยก็คือเราเป็นใครมาจากไหน ลำดับที่สองก็คือเรารู้จักกับธุรกิจนี้ได้อย่างไร ลำดับที่สามก็คือเราประทับใจอะไรในธุรกิจนี้เราถึงได้ตัดสินใจ ลำดับที่สี่เราเริ่มต้นทำธุรกิจนี้อย่างไร ลำดับที่ห้าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยมันคืออะไร น่าภาคภูมิใจขนาดไหน แล้วก็ลำดับสุดท้ายก็คือเป้าหมายของเราใน step ถัดไปคืออะไร ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราเป็นใครมาจากไหน ที่มาที่ไปของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านมืดด้านสว่าง สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ อย่างบางคนนะครับเขาอาจจะมีโปรไฟล์ที่ไม่ดีนะอาจจะเป็นคนจนนะครับไม่มีการศึกษา พูดไม่เก่ง ไม่มีโอกาส แต่เรากลับประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ ทำให้เพื่อนๆใหม่เนี่ยจะเกิดแรงบันดาลใจ ด้านที่สองก็คือด้านที่รู้สึกว่ามันดี ก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ เช่นเราเกิดในครอบครัวที่ดี มีโอกาสดี มีการศึกษาดีนะครับ มีหน้าที่การงานดี ก็ยังตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจกับเรา ขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ทำให้เขาได้จดจำหรือประทับใจตัวเรา ขั้นตอนที่สอง เรารู้จักเอมสตาร์ได้อย่างไร ให้เราแนะนำสัมพันธภาพนะครับ ระหว่างเรากับผู้แนะนำ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน สนิทกันมาก่อน หรือบางคนอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ รู้จักกันด้วยเหตุบังเอิญก็แล้วแต่ เวลาเราพูดเรื่องสัมพันธภาพระหว่างเรากับผู้แนะนำ จะทำให้คนที่ฟังเราเนี่ย เขาก็มีเพื่อนของเขาเหมือนกัน หรือสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีเพื่อนน้อย เขาก็จะมองว่าเขามีโอกาสเหมือนกัน ขนาดเราเนี่ยผู้สปอนเซอร์เราเนี่ยยังไม่ได้รู้จักกันเลย เรายังทำธุรกิจได้ ขั้นตอนถัดมาก็คือ ประโยคที่เราพูดเรื่อง เอมสตาร์ เนี่ย ประโยคแรกเลยเนี่ย เราเข้า เอมสตาร์ ยังไง คนที่สปอนเซอร์เราเนี่ย เขาเริ่มต้นด้วยประโยคอย่างไร อยากมีรายได้เสริมหรือเปล่า หรือต้องการรายได้ทางที่สองหรือเปล่า บางคนอาจจะเริ่มต้นด้วยสินค้า หลังจากนั้นก็จะไปถึงขั้นตอนเรารู้สึกอย่างไรกับตอนแรกในการที่เราได้รับฟังผู้สปอนเซอร์พูดถึงเรื่องธุรกิจนี้ ชอบหรือไม่ชอบ เชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร หลังจากที่เราเกิดความรู้สึกนั้นแล้วเนี่ย จุดคลิกที่สุดเนี่ยมันคืออะไร จึงทำให้เราได้ตัดสินใจเข้ามานั่งฟังรายละเอียดหรือสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจเอมสตาร์ ขั้นตอนที่สามคือประทับใจอะไรในธุรกิจเอมสตาร์ แน่นอนการที่ใครสักคนหนึ่งนะครับเข้ามานั่งฟังโปรเจกต์นี้ แล้วอยู่ๆไม่ได้ประทับใจอะไรเลย แล้วตัดสินใจทำเนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราเองก็เหมือนกันครับ เราเกิดความประทับใจอะไร สิ่งที่เราประทับใจเนี่ยมันเป็นการนำมาซึ่งการตัดสินใจทำธุรกิจนี้ บางคนอาจจะประทับใจด้วยเรื่องของสินค้า เราก็ต้องอธิบายนะครับว่าเราประทับใจด้วยเรื่องสินค้าด้วยเรื่องอะไร ตัวเราเองอาจจะมีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วนะครับ หรือคนอื่นที่เรารู้จักคนที่เรารักอาจจะมีปัญหาสุขภาพเรื่องนี้นะ หรือมีปัญหาที่ผลิตภัณฑ์ของเอมสตาร์เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ หลายคนอาจจะประทับใจในเรื่องแผนการตลาด เราต้องอธิบายครับว่าแผนการตลาดที่เราประทับใจเนี่ยมันประทับใจตรงข้อไหนนะครับ อย่างไรนะซึ่งมันแตกต่างจากธุรกิจที่เราเคยทำอย่างไร บางคนอาจจะประทับใจตัวบุคคล บางคนอาจจะประทับใจเจ้าของนะครับ บางคนอาจจะประทับใจ upline บางคนอาจจะประทับใจ sideline เราก็ต้องอธิบายให้ฟังนะครับว่าเราเกิดความประทับใจเพราะอะไร มันมีเหตุการณ์อะไรหรือมีสิ่งที่เขาทำแบบไหนทำให้เราเกิดความประทับใจ บางคนอาจจะประทับใจเรื่องบรรยากาศ อาจจะไปเห็นทีม เห็นระบบ เห็นสำนักงานใหญ่ ก็เลยเกิดความมั่นใจว่าเฮ้ยธุรกิจนี้น่าสนใจ ก็เลยตัดสินใจทำธุรกิจ สี่ วิธีการทำเราทำแบบไหน คนแรกเลยครับที่เราไปแนะนำเนี่ย เราไปแนะนำใคร เพราะอะไรเราถึงต้องเลือกแนะนำคนนี้ แล้วเราแนะนำเขาแบบไหน แล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น เขาตอบรับหรือเขาปฏิเสธ หลังจากที่เขาตอบรับเขาปฏิเสธแล้ว เราทำยังไงต่อ หลังจากที่เราทำมาเรื่อยๆ ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันคืออะไร ตำแหน่ง รายได้ ท่องเที่ยว อิสรภาพ หรือสุขภาพดี มีเพื่อนเยอะนะครับ รูปร่างดีขึ้น นะผิวหน้าสวยขึ้น ขาวขึ้น นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้รับจากธุรกิจนี้ เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆกับการที่เราทำธุรกิจนี้ รายได้เรามีรายได้เท่าไหร่ เราขึ้นตำแหน่งอะไร เราภูมิใจขนาดไหน อธิบายให้เขาเห็นถึงคุณค่านะครับ สิ่งที่เราได้จากธุรกิจนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเป้าหมายของเราเป็นอย่างไร ขั้นตอนนี้จะทำให้ทีมงานเราเกิดความมั่นใจว่าถ้าเขาตัดสินใจทำธุรกิจกับเรา เราจะสามารถพาเขาไปประสบความสำเร็จได้ เป้าหมายถูกแบ่งเป็นสามระยะนะครับ ระยะสั้นในเดือนนี้เป็นตำแหน่งอะไร เราจะมีรายได้เท่าไหร่ ระยะกลางนะครับ ห้าเดือนหกเดือนเนี่ย เราจะเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ เราจะมีรายได้เท่าไหร่ ระยะยาวปีถึงสองปีเนี่ย เราจะขึ้นตำแหน่งอะไร แล้วเราจะมีชีวิตแบบไหน Why I join ต้องเป็นเรื่องของเราเองนะครับ เกิดจากความรู้สึกของเราจริงๆ เกิดจากความภาคภูมิใจของเราจริงๆ เวลาเราสื่อจากความรู้สึกเนี่ย คนที่รับรู้เขาจะรับรู้ความรู้สึกของเราได้ การ Why I join ที่ดีต้องตั้งอยู่บนพื้นฐาน ห้า ข้อก็คือ H H C C W H ตัวแรกก็คือ Happy ทุกครั้งที่เรา Why I join ทุกครั้งที่เราขึ้นพูดบนเวที คนทุกคนจะต้อง Happy คนทุกคนจะต้องมีความสุข ไม่ใช่ว่าเราไปใส่สิ่งที่มันเป็นการเพิ่มความทุกข์ หรือเพิ่มการหดหู่ให้ H ที่สองนะครับก็คือ Hope มีความหวัง จากคนที่เขาเคยหมดหวัง หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต ไม่คิดอะไรแล้วกับชีวิต มาฟัง Why I join ของเราเนี่ยจะต้องเกิดมีความหวังเกิดแรงบันดาลใจ เกิดความฝันขึ้นมาอยากที่จะประสบความสำเร็จ C ตัวแรกก็คือ comfortable จะต้องรู้สึกผ่อนคลาย ไม่อึดอัด ไม่ touching หรือว่าไปกระแนะกระแหนใคร ฟังแล้วต้องรู้สึกสบายสบายนะครับ ไม่รู้สึกต่อต้าน C ตัวถัดมาก็คือ confident ฟังแล้วจะต้องเกิดความเชื่อมั่น เชื่อมั่นบริษัท เชื่อมั่นธุรกิจ เชื่อมั่นตัวเราหรือเชื่อมั่นตัวเขาเอง เกิดความมั่นใจว่าจะสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ แล้ว W ตัวสุดท้ายก็คือ wisdom เวลาเขาฟังเราทุกครั้ง เขาจะต้องฉลาดมากขึ้น ต้องมีความรู้มากขึ้น จะต้องได้แนวคิดมากขึ้น จะต้องได้อะไรดีๆ มากขึ้น นี่คือ ห้า ข้อที่เราจะเอามาเป็นบรรทัดฐานว่า Why I join ของเราดีหรือเปล่า แต่การ Why I join ที่ดีนอกจากมีพื้นฐานแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จะต้องฝึกจนกลายเป็นคนที่ Why I join คล่องเป็นธรรมชาติ เพราะคนจะสามารถปะติดปะต่อได้ แค่เราทำบ่อยๆ เราก็เป็นเอง ถ้าเรา Why I join เก่ง เล่าเรื่องของเราเก่ง เล่าความประทับใจเก่ง คนก็จะตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจกับเรา ความสำเร็จก็เกิดขึ้นกับเรา แล้วพบกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ